สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเรียนท่านวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมกับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกภาคส่วน ท่านสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนชาวมุกดาหาร และนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ผมณเรศสมศรีพร้อมด้วย
ค่ะดิฉันกันตาวริศวรวิรุณธนาค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดทั้งช่วงพิธีการในวันนี้ครับ
ค่ะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดกิจกรรม มหัศจรรย์แสงสีเสียงพระใหญ่ Amazing Big Buddha Light and Sound จังหวัดมุกดาหาร ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุก เที่ยวสนุกสุขสบาย กิจกรรมหลักการส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดสนุก กิจกรรมย่อย มหัศจรรย์แสงสีเสียงพระใหญ่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในลำดับต่อไปนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรญาณบุญราช ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม มหัศจรรย์ แสงสีเสียงพระใหญ่ Amazing Big Buddha Light and Sound จังหวัดมุกดาหาร ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาด และประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุก เที่ยวสนุกสุขสบาย ขึ้นด้านบนเวทีครับเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงาน และให้เกียรติกล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรญาณบุญราช กระผมนายศึกษาสุวรรณธาดา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร ในนามคณะกรรมการดำเนินการกิจกรรมมหัศจรรย์แสงสีเสียงพระใหญ่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวการตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มสนุก ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อผลักดันให้เกิด กระแสการเดินทางท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวจังหวัดเมืองรอง นอกจากนี้การดำเนินการโครงการนี้เป็นหนึ่งในกลวิธี หรือมาตรการสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ในการเป็นเมืองท่องเที่ยวชายแดนก่อนทางธรรมชาติผนวกกับต้นทุนทางวัฒนธรรม และบริการการท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันกลุ่มจังหวัดสนุก มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม ตามแต่ละจังหวัดเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งช่วยสร้างรายได้ในด้านการท่องเที่ยว กระจายรายได้ชุมชนและพื้นที่เป็นที่มาของโครงการส่งเสริมท่องเที่ยว การตลาด การประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุก กิจกรรมหลักส่งเสริมการตลาดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดสนุก โดยมีการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมวิถีไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มจังหวัดเมืองรองมากขึ้น ซึ่งจะสามารถเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ประชาชนชุมชนในท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดกิจกรรม มหัศจรรย์แสงสีเสียงพระใหญ่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาตลาด และประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับผม
ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กับผมนายวรญาณบุญณราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความรู้สึกเป็นเกียรติ และก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรม ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ จัดกิจกรรมบนองค์พระใหญ่ ที่ผมรับทราบมา ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพและขอชื่นชมกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ นับถึงเวลานี้จะเห็นได้ว่า มีความคึกคื้นมีสีสัน และที่สำคัญก็คือยังเป็นการรักษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เป็นการเคารพบูชาน้อมไหว้กราบสักการะแด่องค์พระใหญ่ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพวกเราชาวมุกดาหาร และที่สำคัญองค์พระใหญ่นั้น ยังเป็นที่หมายสำคัญเป็นที่หมายปลายทางของผู้คนต่างๆทั้งภายในจังหวัดมุกดาหารเองหรือพี่น้องประชาชนจากจังหวัดต่างๆรวมทั้งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะต้องหมายมาเยี่ยมชมมากับกราบสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิต นับถึงวันนี้องค์พระใหญ่นั้นมีผู้คนในแต่ละวันมากราบสักการะมากมายเหลือเกิน วันนี้เรารวมพลังกันเพื่อร่วมกันในการจัดพิธีมหัศจรรย์แสงสีเสียงองค์พระใหญ่ เพื่อให้เราได้มีความภาคภูมิใจ ใน สิ่งที่เป็น มาตุภูมิของเราที่ได้บรรพบุรุษเราได้ร่วมกันสร้าง ร่วมกันมาศรัทธาต่างๆจึงเกิดเป็นองค์พระใหญ่ในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งเป็นองค์พระใหญ่ที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วก็อยากให้พวกเราได้มีความภาคภูมิใจและที่สำคัญก็คือเป็นที่เคารพสักการะเป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวมุกดาหาร นอกจากการจัดกิจกรรมในเชิงวัฒนธรรมที่เราได้ ร่วมกันในการจัดเพื่อส่งเสริมแล้ว ผมคิดว่าในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงออก ถึงสิ่งที่เป็นศักยภาพทางเศรษฐกิจ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะทำให้เกิดกระบวนการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ และก่อให้เกิดรายได้ต่อพี่น้องประชาชน ต่อเนื่องไปในภายภาคหน้า กิจกรรม เช่นนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่จะมีลักษณะกิจกรรมอย่างนี้อย่างต่อเนื่องตลอดไป ในนามของจังหวัดมุกดาหารต้องถือโอกาสนี้กราบขอบคุณส่วนราชการต่างๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารทั้ง 7 อำเภอที่ได้กรุณารวมพลังกันสร้างสิ่งที่เป็น ความดีงาม ความงดงามทางวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นประจักษ์กับสายตาของคนทั่วโลกผ่านการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ ขอขอบคุณจริงๆจากทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดมุกดาหาร จะร่วมกันประกอบพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะโดยท่านประธานในพิธีจะนำแก้วนาคาวางบนแท่นสื่อสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ มั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย มหาบารมี เมตตานิยม ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาเที่ยวเมืองมุกดาหาร อัญเชิญแก้วนาคาโดยมาดามเพียรผู้นำรำบวงสรวงในวันนี้ค่ะ
ครับต่อไปเรามาให้สัญญาณนับเขาดาวไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นที่ 5 4 3 2 1เอาเสียงปรบมือดังๆนะครับ เพื่อเป็นเกียรติและแสดงสัญลักษณ์พิธีเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ดังๆทุกท่านครับโบกมือให้กับโดรนทางด้านบนหน่อยนะครับให้ได้ภาพสวยๆมือขวามือซ้ายจูงกันได้เลยครับ